พูดจริงศูนย์หมดเลยเหรอวะ
อืม อืม
นี่คือนี่คือเริ่มเหนื่อยเลยนะ
<chuckles>
โอ้ อะไรวะเนี่ย
เหมือน มัน มันไม่เล่นด้วยอะ <chuckles> อารมณ์เหมือนแบบ
ไม่เล่นด้วยไปเลย
เรื่องของมึงเหอะไอ้เหี้ย เสียเวลาไอ้ควาย เงี้ย
เหงาเลยเหงาเลยเหี้ย
เหงาเลย
โอ้
ศูนย์โอ้โฮ
เกมภาษาแล้วของมันวะ
นิ่งเหี้ย <laughs> เออ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อน ขออ่าน
อืม มึงว่าผีประเภทไหนครับ
เออ
<chuckles> ผีไม่เล่นด้วยเลย สัส <chuckles>
ผีเชี่ยอะไรแม่งไม่เล่นด้วย เวทก็ไม่ใช่ Phantom Phantom ก็ไม่ใช่
<chuckles>
Phantom ต้องต้องเชอร์เดอร์วีจาเท่านั้นน่ะ Poltergeist ก็ไม่เห็นจะส่งเสียงเชี่ยอะไรเลย
อืม
Banshee ก็ไม่เห็น ถ้าถ้ากูมาคนเดียวกูโดน Banshee ฆ่าตายห่าไปแล้วมั้งเนี่ย ถ้าเป็นจินนี่แบบจะไม่ว่าเลยนะ จินนี่จะไม่ว่าเลย แม่นี่อะไรวะเนี่ย
<chuckles>
ไม่เคยไม่เคยเห็น
ปุ๊บปิ๊บ ๆ
มีโอกาสจะโจมตีความมืด
ปุ๊บปิ๊บ ๆ <chuckles> ครั้งเดียวไอ้สัส ครั้งเดียวเลยกูว่าขึ้น สิบ เชื่อสิ ถ้าเขาจะรัก อยู่เฉย ๆ เขาก็รัก
มา โอเค อย่าให้หยาบที่สุดใช่ไหม
อืม
อย่าให้หยาบที่สุดเลยใช่ไหม
ไปด้วยกันเลยไป
ได้
จบง่ายดี
ได้ ได้ ได้ได้
กูว่ามันกูว่ามันต้องเอา
ได้ได้
สอง
โอเค
แม่งเป็น
เจมส์ เจมส์เทเลอร์
<chuckles>
fuck you โอเค you hear me? Fuck you. Fuck you, James.
<laughs>
Fuck you, James.
ล่าท้าผีหรือด่าผีวะเนี่ย <laughs>
I hate you. Fuck you, James. Get out that that this house. This house is not yours. Okay?
<laughs> เออ อย่างงี้ดีไหม
อยู่ชั้นล่าง อยู่ชั้นล่าง อยู่อยู่อยู่ชั้นหนึ่งอ่ะ คนละที่
<laughs>
คนละที่ โอ้ย
<chuckles>
ที่อยู่ห้องครัวเนี่ย
ว้าย
Fuck you, James.
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
If you don't come out to face with me, we are gonna go from here right now.
<laughs> <laughs>
Okay? กูชักแม่งไอ้ที่ไม่กูไปละ กูไปละไอ้เหี้ยเอ้ยกูเบื่อละ
โอ๊ยกูจุกว่ะไอ้เหี้ย โอ้
กู เหี้ยกูเบื่อละไอ้เหี้ย
<coughs>
ห่วยไอ้เหี้ยเจมส์
โอ้ ควย
ห่วย
โอ้ สงสัยต้องด่าสงสัยต้องด่าภาษาไทย
ห่วยไปละ ไปไป
สงสัยต้องด่าสงสัย
ไปไป
ไอ้เหี้ยเจไม่เล่นเหี้ยอะไรเลย <laughs>
ห่วย
<laughs> <laughs> โอ้
ไอสัตว์กูเวลาผีกูไม่ได้ให้มึงหนี
โอ้
Welcome back.
กูเว้ย
I've prepared some jobs for you.
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่เล่นด้วย เพิ่งเคยเห็นผีไม่เล่นด้วยเว้ย <chuckles>
ถือว่าไม่เป็นไรแต่มันไม่ยอมออกไปนั่นน่ะปัญหา
ได้ ได้ผีอะไร ได้ผีอะไร โอนิ
โอนิ
โอนิพ่อมึงดิไอ้สัส มีที่ไหนวะ กูไง
อ๋อ
มันคงบอกว่าเป็นกูไงผีอะ <chuckles>
อ๋อเข้าใจละโอนิมันชอบหลบอยู่ที่ซ่อนอยู่ที่มุมหลืบ ไม่ออกมา
ใช่ ใช่ มันก็คือกูไง
เย้ย
<chuckles> ผีกูไงไอ้สัส ผีกู
ไอ้มึงเหี้ย เออ
มึงด่าตั้งนานไอ้สัตว์โอนิ เฮ้ย มึง กู กูเข้าใจละ ต้น ทีหลังนะ ถ้าเจอ ถ้าเจอผีประเภทไหนพูดคำนี้ ยาเมเตกุดาไซ
โอ้ให้เบ้าภาษาญี่ปุ่นเลยเหรอครับแม่
อ้าว ก็ผีโอนิอะ มึงพูดภาษาอะไรอะ
เออ ภาษาไทย ไอ้เหี้ยด่ากูรุด
เฮ้ย จำไว้ด้วย จำไว้นะ จำไว้นะ ถ้าเจอผีประเภทนิ่งๆแบบนี้ พูดภาษาญี่ปุ่นใส่ โอเคปะ
จะรู้ได้ไงว่ามันเป็นโอนี่อ่ะพี่พี่จะรู้ได้ไงเรายังไม่รู้เชี่ยอะไรสักอย่างไอ้เด็กชิบหาย
เหี้ย มันเนี่ยแจ็คพอตมากเลยแบบ
ข้อมูล ข้อมูลก็ไม่ได้เหี้ยต้องผีเบอร์ด้วยซ้ำอ่ะไอ้สัตว์เหี้ย
<laughs>
อย่าไม่ต้องให้ใครฟังแล้วไอ้สัตว์แม่งโอ้โห อย่าไป
เดี๋ยวกูไปลงเฟซก่อน กูไปลงเฟซก่อน ไอ้เหี้ยช็อตนี้มึง
อย่าเอาให้ใครใครใครฟังไงแม่งโอ้โหเหี้ย
คุณ